ทุกท่านครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดตอน สามทุ่มตรงนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็น matchday ก็ตาม แต่ว่าข่าวเยอะพอสมควรครับ วันนี้นำมาฝากกันทั้งในบทสัมภาษณ์บางส่วนของเอริกเทนฮากที่สำคัญสำคัญและแฟนบอลอย่างเราต้องรู้นะครับ ก่อนเกมที่จะเจอกับทีมพลังผึ้งในคืนนี้นะฮะ รวมถึงข่าววงในจากร็อบดอสันครับ ผู้สื่อข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น ที่พูดถึงสถานการณ์ข้างในห้องแต่งตัวครับว่านักเตะแมนยูไนเต็ดบางส่วนในเวลานี้นะครับที่ไม่ค่อยอินกับ แนวทางการบริหารของ เอเนออส นะฮะแล้วก็รวมถึง การ เผชิญหน้ากับ เบรนท์ฟอร์ด ในค่ำคืนนี้ครับเราจะต้องทำบางอย่างให้ได้เพราะว่าถ้าทำสิ่งนี้ไม่ได้มีโอกาสที่แมนยูไนเต็ด จะไม่ได้สามแต้มเต็มหรือว่าอาจจะไม่ได้แม้แต่คะแนนเดียวก็ได้สิ่งนี้สำคัญมากนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยโอเคชื่อชั้นทีมเนี่ยนะครับแมนยูไนเต็ดอาจจะเป็นต่อแต่ทีมนี้นะครับสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้านะครับแล้วก็สร้างความเหน็ดเหนื่อยให้กับแมนยูไนเต็ดมาตลอดนะครับฉะนั้นเกมคืนนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันในรายการกับประเด็นเด็ดปีศาจแดงครับ ฝากผู้สนับสนุนก่อนเลยนะครับเริ่มที่ Suzuki Deal of the Year นะครับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีครับมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับพร้อมกับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับหรือว่าจะเลือกรับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM นะครับที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีนะครับรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วนะครับวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับฝากไว้นะครับกับทาง d i v e Night นะครับท่านใดก็ตามที่รู้สึกว่าช่วงนี้นอนน้อยนะครับหรือว่าหน้าโทรมตื่นมางัวเงียไม่ fresh นะฮะดื่ม ไดวี่ไนท์ได้ครับ มีทัชเชอรี่คาโมไมล์นะครับ วิตามิน บี สิบสอง นะครับ ช่วยผ่อนคลายหลับลึก บำรุงระบบประสาทและสมองนะครับ พร้อมกับสารสกัดสำคัญอีกถึง สี่สิบสี่ ชนิดนะครับ ต้านริ้วรอยก่อนวัย ดูดีก่อนใครอย่าลืมนะครับ ดื่มไดวี่ไนท์ก่อนนอนช่วยเราได้นะครับ สามารถ add ไลน์ไปที่ แอท ไซน์ ไดวี่คอลลาเจน นะครับ แล้วก็แจ้งโค้ดไดวี่ไนท์รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้เช่นกันนะครับ กับทาง Jewelry House Lab Grown Diamond ท่านใดก็ตามต้องการแหวนเพชรสวยๆนะครับ เป็นแหวนเพชรหนึ่งกะรัตน้ำร้อยนะครับ พร้อมตัวเรือนบ้านทอง สิบแปด เค ครับ ราคาเพียง สามหมื่น บาทนะครับ พร้อมใบเซอร์ระดับโลก จี เอ แล้วก็ ไอ จี ไอ การันตีด้วยนะครับ จาก Jewelry House Lab Grown Diamond นี่คือเพชรแท้ทางเลือกใหม่ครับ ท่านใดก็ตามที่ต้องการจะเติมเต็มความฝันและความสุขให้กับคนที่ท่านรักนะครับดูบอลกับแนทฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ว่าแจ้งว่ามาจากดูบอลกับแนทนะครับ ลดเพิ่ม สามพัน บาททันที ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะครับ ยังไงฝากเอาไว้กับ Jewelry House Lab Grown Diamond นะครับ เอาเป็นว่ามีข่าวดีก่อนเกมเจอ Brentford นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะทราบแล้ว หลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ นูไซมาสอุยเนี่ย เอาจริงๆนะครับ กำหนดการพักฟื้นหลังจากที่เขาต้องไปแก้ไขปัญหา เรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ก็น่าจะกินเวลาสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ หรือว่า หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าหลังจากที่มีการฟื้นฟูร่างกายเนี่ย ผมใช้คำว่าไม่ถึง สอง สัปดาห์นะครับ เอริกเทนฮากยืนยันนะครับว่านุสแซมมาสรูอุยเนี่ยจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้ทันทีในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด พอแฟนๆได้ยินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ โอ้ผมเห็นในคอมเมนต์ในช่องแชทเนี่ยคือปลื้มแล้วก็รู้สึก อพอใจนะครับกับ ความมี passion ในการกลับมาลงสนามของมาสอุยรวมถึง การ พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับฟิตพร้อมลงสนามตลอดเวลา คือนอกจากฟอร์มในสนามดูจะ สม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ มาสอุยยังแสดงเห็นถึงความมีวินัยนะครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพตลอดมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ จุดนี้ก็ต้องชื่นชมไปด้วยนะครับกับทีมแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมแพทย์ที่รักษา มาสอุยเฉพาะทางในเรื่องนี้นะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าทีมแพทย์ของสโมสรมีส่วนแค่ไหนนะครับฉะนั้นก่อนหน้านี้เราวิพากษ์วิจารณ์ ทีมแพทย์ของสโมสรไปพอสมควรกับสถานการณ์ที่นักเตะเจ็บเยอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เนี่ยทีมแพทย์ของสโมสรควรจะได้รับเครดิตมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าทุกฝ่ายแหละนะครับที่ช่วยให้มาสอุยกลับมาเป็นตัวเลือกนะครับในการลงสนามได้ก็ควรจะรับเครดิตไปด้วย แต่ว่าก็เป็นข่าวดีนะครับนั่นหมายความว่าคืนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วว่าแบ็กอีกคนนอกจากดาโลเนี่ยจะใช้ใครนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาสอุยเล่นไม่ได้เนี่ยจะจับ ลิซันโดรมาร์ติเนสไปยืนแบ็กซ้ายไหมจอห์นนี่อีแวนส์ไหมหรือว่าที่แฟนๆเชียร์กันนะครับให้ใช้แฮร์รี่มาสนะฮะก็ถกเถียงกันไป แต่ว่าพอมาสอุยเล่นได้เนี่ยสุดท้ายแบ็กก็น่าจะปกติเหมือนเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าแฟนๆบางส่วนก็อาจจะยังไม่ปลื้มอยู่ดีนะ เพราะว่า ดาโลเล่นซ้ายแล้วมันรั่วนะครับแล้วเทนฮากเขาก็ไม่เปลี่ยนฝั่งไงเขาก็ยังมั่นใจว่าดาโลเล่นซ้ายแล้วยัง ดีอยู่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นข่าวดีครับที่มาสอุยกลับมาได้แล้วนะครับอ่ะพูดถึงการจัดทีมของเอริกเทนฮากไปแล้วนะครับเราก็พูดถึง press conference ของเทนฮากนิดหน่อย เรื่องการจัดทีมเนี่ยจริงๆเราก็เดากันไม่ถูกนะว่าเขาจะจัดยังไงนะครับแต่ว่าแบ็กสองฝั่งก็น่าจะเป็นดาโลกับ มาซาอุยแหละนะครับเซนเตอร์ก็น่าจะเป็นลิซันโดรกับดาลิกเนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมว่าคาเซมิโร่เอริกเซนแล้วก็บรูโน่แน่นอนนะครับเพราะว่าที่เหลือเจ็บนะครับหรือว่าไม่ฟิตนะครับเพราะว่า อูกาเต้เนี่ยไม่ฟิตมาจากเกมทีมชาตินะครับเมนูเจ็บแล้วก็พักอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ใช่ไหมนะครับฉะนั้น สอง คนนี้เล่นไม่ได้เมสันเมาส์ก็ไม่พร้อมลงสนามอีกที่เหลือก็จะเป็นดาวรุ่งอย่างโทบี้คอลเลเยอร์แล้วซึ่งผมว่าเทนฮากไม่น่าใช้ลงตัวจริงครับก็น่าจะเป็นคาเซริเซนแล้วก็บรูโน่ส่วนด้านบนก็น่าจะอามัดนะครับฮอยลุนส่วนอีกคนก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ทางกานาโชหรือว่าแรชฟอร์ดน่าจะเป็นแรชฟอร์ดมั้งนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเราคุยสั้นๆกันนะครับในเรื่องของการจัดทีมนะฮะ ไปที่ press con ครับที่เมื่อสักครู่เกริ่นเอาไว้นะครับเทนฮากเนี่ยพูดถึงเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเพราะว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวเกี่ยวกับเรื่องป๋านะครับที่สโมสรไม่ได้ต่อสัญญาป๋าในการเป็น ambassador หรือว่าเป็นทูตของสโมสรเนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงนะครับแฟนบอลพูดถึงเยอะสื่อพูดถึงเยอะนะครับล่าสุดเนี่ยเทนฮากก็บอกว่าเซอร์อเล็กซ์คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้มาถึงจุดที่เป็นอยู่ในวันนี้อ่าซึ่งป๋าก็รู้ครับป๋าต้องการเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาประสบความสำเร็จและป๋าจะยังอยู่ตรงนั้นเสมอเพื่อให้คำแนะนำดีๆกับสโมสรเทนฮากบอกว่าเขาเนี่ยเจอกับป๋าตลอดนะครับใน ช่วงที่ผ่านมาอย่างน้อยก็หกเดือนครั้งอะไรเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เจอกันในสนามก็ทักทายกันตลอดฉะนั้นเนี่ยเทนฮากก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับป๋านะครับอันนี้นะฮะว่าแบบนั้นนะฮะแต่ว่าดูจากการเจอกันหกเดือนครั้งก็เท่ากับว่าป๋าก็ไม่ได้มาก้าวก่ายในงานที่เทนฮากทำนั่นแหละนะครับคือป๋าก็ทราบดีว่า ป๋าเนี่ยไม่ได้เป็นกุนซือแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ป๋าก็ต้องให้เกียรติคนที่ทำงานอยู่อยู่แล้วเพียงแต่ว่ากำลังใจหรือว่าคำแนะนำอะไรบางอย่างด้วยความที่ป๋าเป็นป๋าป๋าคือปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะฉะนั้นผมย้ำอีกครั้งว่าในส่วนตัวเนี่ยนะครับสโมสรจะทำยังไงก็ได้แต่คุณควรจะให้เกียรติป๋านะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าคุณอย่าลืมนะว่าถ้าไม่มีป๋าเนี่ยก็ไม่มีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบนโลกใบนี้แล้วก็ในประเทศไทยบ้านเรานะครับมากมายขนาดนี้เหมือนกัน เทนฮากยังพูดต่อนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของความมั่นคงในตำแหน่งตัวเองนะนะครับ รวมถึง สิ่งที่สโมสรจะทำต่อไปนะครับเทนฮากยังพูดคำว่า long term plan ก็คือแผนในระยะยาวนะครับเขาบอกว่านักเตะทีมโค้ชแล้วก็บอร์ดบริหารเนี่ยเราไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกเราไม่ได้พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้เราสงบเรานิ่งมากๆแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเทนฮากบอกว่าเขาคิดว่าแฟนบอลเนี่ยยังอยู่เคียงข้างเขาเสมอนะครับแล้วก็อยู่เคียงข้างทีมเสมอนะครับระหว่างแฟนบอลที่ไปดูเกมนะหรือว่าเขาเรียกว่า match goers นะครับกับตัวเขาเองเนี่ยนะครับกับทีมเนี่ยนะครับก็ยังมีความผูกพันที่ดีแฟนๆที่ไปสนามก็ยังสนับสนุนเราเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับเทนฮากบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่านักเตะแมนยูไนเต็ดจะตอบแทนแฟนบอลเหมือนกับที่เราทำมาตลอดสองปีก็คือจะยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายทีมก็จะจบด้วยถ้วยแชมป์อะไรแบบนี้นะครับคือเทนฮากเขาก็บอกแบบนั้นนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเขามั่นใจว่ากระบวนการในการพัฒนาทีมจะดำเนินต่อไปนะครับทั้งแฟนบอลนักเตะแล้วก็ทีมโค้ชก็จะพัฒนาไปด้วยกันนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายเขาพูดถึงเรื่องของอัลบาโร เฟร์นันเดสนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ ถูกขายไปให้กับเบนฟิก้าแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็จะมี buy back clause นะครับหรือว่าในส่วนของสัญญาซื้อกลับนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขนะครับที่แมนยูไนเต็ดเซตเอาไว้และเทนฮากก็ยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่ามี buy back clause แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่สโมสรทำในช่วงเวลานี้ก็คือการดูพัฒนาการของนักเตะนะครับเทนฮากบอกว่าสุดท้ายเนี่ยการมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่องคุณต้องมีประสบการณ์ นะครับและประสบการณ์ของทางอัลบาโร เฟร์นันเดสก็คือโอเคคุณไปยืมตัวให้กับเบรสตันนะครับซึ่งอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพเสร็จปุ๊บคุณก็ไปเล่นให้กับกรานาดาในลาลิก้านะครับแล้วก็ไปเล่นให้กับเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกสคือคุณต้องพัฒนาตัวเองไป เรื่อยๆพอคุณมีประสบการณ์มีกระดูกที่แข็งขึ้นอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะกลับมาที่แมนยูไนเต็ดได้อันนี้คือเขาพูดถึงเรื่องของอัลบาโร เฟร์นันเดสนะฮะ ไปที่เรื่องราววงในครับของร็อบ ดอลสันผู้สื่อข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น ซึ่งปกติเราจะเห็นว่าสื่อเขียนวิจารณ์เอริกเทนฮากนะครับเป็นหลักแต่ว่ารอบนี้นะครับเอเนออสโดนบ้างแล้วอันนี้คือฟังหูไว้หูนะ นะครับเป็นเรื่องราววงในแต่ร็อบ ดอลสันก็เป็นผู้สื่อข่าว tier สูงนะครับ และรอบนี้นะครับเขาเปิดเผย เรื่องราวบางอย่างระหว่างนักเตะนะครับกับเอเนออสซึ่งไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงเท่าไหร่ นะครับเอาเรื่องแรกก่อนละกันนะครับร็อบ ดอลสันเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเรารู้ว่าบรูโน่เนี่ยนะครับต่อสัญญาฉบับใหม่ไปนะครับในช่วง ซัมเมอร์ที่ผ่านมาละกัน นะครับแต่ทีนี้เนี่ยแหล่งข่าวบอกกับร็อบ ดอลสันว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรูโน่เนี่ยนะครับเขาอยากย้ายสโมสรจริงๆนะ คือเขาตั้งใจจะย้ายแล้วแหละนะครับแต่ว่านอกเหนือจากที่สโมสรไปโน้มน้าวนะครับในเรื่องของโปรเจกต์ฟุตบอลต่างๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ให้สัญญาแหละว่าเอ่อแมนยูไนเต็ดจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับสโมสรเสนอสัญญาค่าเหนื่อยที่มันสูงให้เพราะจุดนี้บรูโน่ก็เลยอยู่ต่ออันนี้คือร็อบ ดอลสันว่าแบบนี้นะครับ แต่ผมว่าอันนี้ผมเสริมนะคือนอกจากเรื่องเงินเนี่ยผมก็รู้สึกว่าบรูโน่ก็คงจะต้องรักแมนยูไนเต็ดพอสมควรแหละถึง อยู่ต่อนะผมก็ยังเชื่อนะว่าบรูโน่ไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างเดียวหรอกนะครับอันนี้ก็พยายามที่จะทำความเข้าใจบรูโน่นะ นะฮะ อีกประเด็นหนึ่งครับ ร็อบ ดอลสันเล่าให้เราฟังว่าหลังเกม เอฟ เอ คัพที่ชนะแมนซิตี้ก็ฉลองชมฉลองแชมป์อะไรกันไปแต่มันมีความขัดแย้งข้างในนิดนึงฮะ คือขากลับจากเวมบลีย์เนี่ยนะครับที่ลอนดอนเนี่ยนะครับกลับไปที่แมนเชสเตอร์เนี่ย นักเตะในทีมเนี่ยก็คาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องมีเครื่องบินส่วนตัวกลับไหมหรือว่าจะเป็นเครื่องบินของทีมที่จะเดินทางกลับไปจากลอนดอนไปแมนเชสเตอร์คือไปฉลองแชมป์กัน มีการเปิดแชมปงแชมเปญอะไรอย่างเงี้ยกันบนเครื่องไหมอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดสโมสร จัดรถบัสคันหนึ่งนะครับกลับไปที่แมนเชสเตอร์ <laughs> นะครับคือเดินทางกลับไปด้วยรถบัสคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนักเตะบางส่วนแล้วกันนะครับเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความเป็นมืออาชีพเท่าไหร่หมายถึงสิ่งที่สโมสรกระทำนะนะครับคือคุณควรจะจัดอะไรให้มันแบบเหมาะสมกว่านี้คือเราเป็นแชมป์นะแต่คุณให้เรากลับรถบัสเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็บอกว่านี่คือทีมลีกวันเหรอเนี่ยนะฮะนี่มันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงเหรอทำไมจัดอะไรให้กับนักเตะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คืออีกหนึ่งประเด็นนะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคุณจำได้ไหมครับว่าตอนที่ Ineos เนี่ยนะครับเขามาซื้อห้องซื้อหุ้นของแมนยูไนเต็ดบางส่วนเรียบร้อยนะครับมันก็ต้องมีการแนะนำตรงแนะนำตัวนะฮะแล้วก็มีครั้งหนึ่งนะครับที่เซอร์เดฟเบรลฟอร์ด นะครับซึ่งเป็นผอ.ของ Ineos เนี่ยเขามาเจอกับนักเตะในทีมนะครับก็มีการเรียกประชุมใหญ่กันเป็นครั้งแรกนะครับเกี่ยวกับแผนพัฒนาทีมว่าเฮ้ยทีมทีมนี้จะพัฒนาไปในระยะยาวยังไงบ้าง นะครับแต่ดอลสันก็บอกว่านักเตะบางส่วน ก็ไม่ค่อยอินนะครับ นักเตะบางส่วนไม่เห็นอะไรนอกจาก สุดท้ายเนี่ยคุณพัฒนาทีมยังไงหรอคุณมีแต่ตัดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ปลดพนักงานนะครับคือนักเตะเขาก็เห็นพนักงานหลายคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้มีทางไปแต่ก็ต้องถูก เอ่อ lay off อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไม่มีงานแล้วนะครับพนักงานดูแลสนามคนหนึ่งอยู่มาสามสิบกว่าปีนะครับแล้วก็อยู่ดีๆก็ถูกปลดออกจากงานน้ำตาไหลนะครับร้องไห้อะไรแบบนี้มันเลยเป็นบรรยากาศที่นักเตะอาจจะรู้สึกหดหู่ว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งฉันอาจจะต้องโดน ขายไหมอะไรแบบนี้นั่นนะครับอันนี้คือวงในนะนะครับที่ร็อบดอลสันเขาเขียนมาเกี่ยวกับ ความไม่ค่อยพอใจ Ineos เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติต่อพวกเขาหลังจากคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพหรือว่าสิ่งที่นักเตะเห็นตลอดก็คือพนักงาน คนแล้วคนเล่าที่ถูกปลดออกไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอ่ะเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าก็หนึ่งละกันฟังหูไว้หูแล้วก็สองคือไอ้เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายด้วยการปลดพนักงานเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำอ่ะแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่านอกจากเรื่องนี้นะครับทาง Ineos ได้เข้าไป มีการพูดคุยกับนักเตะทำความเข้าใจกับนักเตะหรือว่า มีการเข้าไป ทำสิ่งอื่นๆเพื่อให้นักเตะรู้สึกพอใจมากขึ้นหรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันนะ ผมก็จะต้องบอกเสริมแบบนี้นะครับว่า นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคุณจะไปทำตัวเป็นราชาตลอดก็ไม่ได้ นะครับคือคุณก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ของสโมสรด้วย นะครับคือถ้า Ineos ดูแลคุณไม่ดีในเชิงพื้นฐานเนี่ยอันนี้วิจารณ์ได้แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยที่สโมสรควรจะต้องประหยัดเนี่ยนะครับคุณก็ต้องประหยัดเพราะรู้ไหมเพราะว่า ยุค Class of เก้าสิบสอง หรือว่าในช่วงที่ แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้แบบมีแบรนด์ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับนักเตะทุกคนเขาก็อยู่กันแบบ คนทั่วๆไปได้อะนะครับคือการอยู่แมนยูไนเต็ดเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องหรูหราตลอดเวลา นะครับเพราะว่าเราไม่ได้โตมาเพื่อประสบความสำเร็จในการทำแบบนั้น เราไม่ได้โตมาแล้วก็แบบโอ้โห ทุกอย่างต้อง เอ่อเป็นสิ่งของแพงๆนู่นนี่ตลอดเวลาไม่ใช่เลย นะครับแมนยูไนเต็ดเราเติบโตมาด้วยความเป็นนักสู้นะครับเราเติบโตมานะครับจากการที่นักเตะก็รู้ว่า รอบๆเนี่ยนะครับมันเป็นคนงานนะครับเราในยุคตั้งแต่เซอร์แมตต์บัสบี้ด้วยซ้ำนะ นะครับ แฟนบอลที่มาดูเนี่ยนะครับคือแฟนบอลที่ทำงานในโรงงานด้วยซ้ำหาเช้ากินค่ำคือเราโตมาด้วยวัฒนธรรมแบบนี้ไม่ได้โตมาเพราะว่าเอ้ยเราเป็นนักเตะแมนยูเรารับค่าเหนื่อยสูงเราคือคนที่มีความสำคัญอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่นะครับคือคุณชายอะไรเงี้ยไม่ใช่เลย นะครับฉะนั้นนักเตะก็ต้องเข้าใจให้ถูกด้วยว่าสโมสรเนี่ย นะครับจะต้องทำอะไรและนักเตะก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง นะฮะทิ้งท้ายแล้วกันนะครับด้วยเรื่องราวสุดท้ายก็คือก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละเมื่อกี้เรา preview ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในช่วงต้นคลิปไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าคุณเชื่อไหมว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ นักวิเคราะห์แล้วก็สื่อเขาเขียนกันเกี่ยวกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับนั่นคือถ้าคุณสังเกตเบรนท์ฟอร์ดตลอดเวลาเนี่ยนี่คือทีมที่ยิงนำคู่แข่งเร็วหลายเกมแล้วนะครับ เกมเจอเวสต์แฮมนะครับก็ได้ประตูนำเร็วเกมเจอวูฟก็ได้ประตูนำเร็วแล้วถ้าย้อนกลับไปนะครับในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกมเจอแมนซิตี้ที่เอติฮัดเกมนั้นก็ยิงนำเร็วแม้ว่าสุดท้ายจะแพ้ไป หนึ่งสอง นะครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูตั้งแต่นาทีแรกจากยอนวิซ่านะครับ ซึ่งผมยกเกมเจอซิตี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับจังหวะการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดคือ bomb ยาวเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับบอลแรกเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะพยายามเก็บให้ได้จากจังหวะลูกโหม่งถ้าสมมติเก็บได้นะครับเขาจะเก็บบอลสองแล้วก็พยายาม bomb เข้าไป bomb เข้าไปถ้าโดนคู่ต่อสู้สกัดมาก็พยายามโจมตีเร็วใช้บอลโด่งบอลยาว bomb เข้าไปนะครับแล้วก็ ผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็จะพยายามสู้ครับใช้ความแข็งแกร่งในการเก็บบอลแรกให้ได้คือเน้นโจมตีเร็วด้วยบอลโด่งโดยที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะ สกัดกันได้หรือคู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะเคลียร์ออกมาได้หรือเคลียร์มาปุ๊บบอลสองเขาเก็บได้หมด ฉะนั้นประเด็นก็คือว่าตั้งแต่นาทีแรกถ้าเขาได้เขี่ยเขาจะ bomb เข้ามาเลย นะครับถ้าบอลแรกเขาเก็บไม่ได้เขาจะเก็บบอลสองให้ได้ฉะนั้น key สำคัญครับที่เราต้องคุยกันก็คือบอลสองบอลสองแมนยูไนเต็ดจะต้องเก็บให้อยู่ นะครับเท่านั้นถ้าเราจะสู้กับเบรนท์ฟอร์ดในวิธีนี้นะครับหรือถ้าสมมติเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมเนี่ยเขาก็จะไป press ข้างบนให้เราออกบอลยากแล้วก็พยายามเก็บบอลกลับมาแล้วก็ bomb กลับไป ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับวิธีแก้ในเรื่องนี้นะวิธีแก้ในการที่เบรนท์ฟอร์ดจะยิงนำคู่ต่อสู้เร็วผมไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะโดนหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราคุยกันไว้ในพาดหัวตรงนี้นะครับมันไม่ได้ผิดเพี้ยนเลยคือเราต้องเน้นตั้งแต่นาทีแรกของเกมเพราะเบรนท์ฟอร์ดเขาพร้อมจะทำประตูตั้งแต่นาทีแรกนะครับ ในมุมผมนะ สมมุติว่าเบรนท์ฟอร์ด bomb มาเนี่ยแล้วพยายามที่จะ เอ่อเปิดบอลเข้าไปหรือพยายามจะโจมตีเข้าไปเนี่ยนะครับ อาจจะลองพยายามเบรกเกมทำลายจังหวะดูไหมไอ้อย่างน้อยเนี่ยเสียฟรีคิกก็ยังมีเวลาไปป้องกันในจังหวะ set piece นะครับดีกว่าให้เขา bomb เข้ามาโดยที่เรายังไม่ทันตั้งตัว นะครับหรือว่าสองคือ หนามยอกต้องเอาหนามบ่งอะเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าบอล แรกคุณเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับคือจริงๆก็ต้องพยายามเอาบอลแรกให้ได้นะแย่งบอลแรกให้ได้แต่ถ้าบอลแรกเก็บไม่ได้บอลสองต้องพยายามเก็บให้ได้เสร็จปุ๊บพอตัดได้ปุ๊บนะครับมันก็มี วิธีที่ผมว่าก็น่าจะปลอดภัยแหละก็คือใช้บอล direct นะครับคุณ bomb ยาวกลับมาในแดนเขาเลยเอานาทีแรกก่อนนะเพราะว่านาทีแรกเราไม่ต้องไปคอนโทรล control เกมอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเล่นในแดนเราเนี่ยเราก็โดนเขาบีบอยู่ดีแล้วแมนยูไนเต็ดแก้ press แดนตัวเองไม่ค่อยเก่งคือเฉพาะนาทีแรกนะ คุณ bomb ยาวใช้บอล direct วางเข้าไปในแดนเขา นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอไปเก็บบอลในแดนเขาได้ปุ๊บนะครับคุณค่อยๆคือถ้าคุณจะโจมตียิงประตูนำเร็วเป็นฝ่ายยิงเบรนท์ฟอร์ดเร็วบ้างอันนี้ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้อย่างน้อยนะครับคุณต้องพยายามที่จะ control เกมให้ได้คือไปครองบอลแล้วขึงเขาไว้ได้ในแดนของเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่นาทีแรกอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ นะครับสุดท้ายก็คือว่า คุณต้องเก็บบอลสองให้ได้แล้วคุณต้องชะลอจังหวะการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดให้ได้ไม่ให้พวกเขายิงนำเร็วอันนี้คือความคิดผมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยแฟนช่องเพจคิดอย่างไรยังไงก็ลองนำเสนอเข้ามาได้ละกันนะครับว่าคุณมีวิธีอย่างไรในการแก้วิธีการยิงเร็วของเบรนท์ฟอร์ด คลิปวันนี้นะครับก็ ประมาณ สิบห้า นาทีเศษๆสิบหก นาทีแหละอาจจะยาวนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันก็มีหลายเรื่องที่ต้องพูดผมก็เก็บเรื่องที่สำคัญสำคัญก่อนเกมมาคุยกันพอสมควรแล้วนะครับอย่างก็ตามท่านใดก็ตามที่อยากจะสนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับหรือว่ารายการประเด็นเด็ดปีศาจแดงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกด subscribe นะครับจะได้ติดตามกันไปแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีคลิปเด้งแจ้งเตือนก็จะได้ มาเจอกันทันทีแบบนี้ด้วยปุ่มกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อโฆษณากับทางดูกับแนทได้เหมือนเช่นเดิมนะครับที่ แอส ไอ Talk to Nat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมาครับลาไปก่อนแล้วก็เจอกันต่อไปเป็นฟุตบอล Bloody Hell ในช่วงค่ำคืนนี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ